ช่วงเข้าฝัก แรชฟอร์ดลั่นนี่คือฟอร์มที่ดีที่สุดในชีวิตของผม กองหน้าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยอมรับว่าเขากำลังอยู่ในช่วงที่โชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดในชีวิตค้าแข้งที่ผ่านมา มาคัส แรชฟอร์ด กองหน้าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยอมรับว่านี่คือช่วงเวลาที่เขาทำผลงานได้ดีที่สุดตลอดชีวิตค้าแข้งที่ผ่านมา กองหน้าดีกรีทีมชาติอังกฤษมีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมในเกม เอฟ เอ คัพรอบ สาม ที่ปีศาจแดงเอาชนะเอเวอร์ตัน สามต่อหนึ่ง โดยมีส่วนร่วมทั้ง สาม ประตู และตั้งแต่เป็นคนเปิดให้อันโตนี่ยิงในประตูแรก บีบให้คอนเนอร์โคอาดีทำเข้าประตูตัวเองในลูกที่สอง และเป็นคนยิงจุดโทษปิดกล่องเองในลูกที่สาม จากผลงานดังกล่าวทำให้แข้งวัย ยี่สิบห้า ปี ยิงประตูได้ตลอดทั้ง ห้า นัดหลังสุด จนเจ้าตัวออกปากว่านี่คือฟอร์มที่ดีที่สุดแล้วในชีวิตค้าแข้ง โดยเขาได้กล่าวว่าในแง่ของผลงานมันอาจจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดแล้ว เท่าที่ผมเคยมีมา ผมรู้สึกดีมากๆในสนาม ผมได้เข้าไปอยู่ในตำแหน่ง และพื้นที่ที่ยิงประตูได้มากมาย ถ้าผมสร้างโอกาสได้เรื่อยๆ ผมรู้สึกว่าผมก็จะยังยิงได้เรื่อยๆอยู่ มาคัส แรชฟอร์ดกล่าว ลุยอังกฤษ ลูกชายแบ็คแฮมเซ็นซบเบรนท์ฟอร์ดแบบยืมตัว โรมิโอ เบคแฮม ลูกชายของตำนานแข้งเดวิด เบคแฮม ย้ายจากอินเตอร์ไมอามี่ ทีมสำรอง ซบเบรนท์ฟอร์ดชุดบี แบบสัญญายืมตัวจนจบซีซั่น หลังจากที่มาร่วมฝึกซ้อมได้ราวสองเดือน เบรนท์ฟอร์ด สโมสรลูกหนังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประกาศเซ็นสัญญายืมตัวโรมิโอ เบคแฮม กองกลางอินเตอร์ไมอามี่ ทีมสำรองมาใช้งานจนกระทั่งจบฤดูกาล เมื่อวันศุกร์ที่ หก มกราคมที่ผ่านมา โดยโรมิโอจะถูกส่งไปเล่นกับทีมชุดบีของกุนซือนิวแม็กฟาร์เลน ดาวเตะวัย ยี่สิบ ปี ซึ่งเป็นลูกชายคนที่สองของเดวิด แบ็คแฮม ตำนานกองกลางทีมชาติอังกฤษ และแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ปิดฉากฤดูกาลล่าสุดกับอินเตอร์ไมอามี่ ทีมสำรอง เล่นในลีก เอ็ม แอล เอส Next Pro โดยผลงานทำสองประตูกับ สิบ แอสซิสต์จากการลงเล่น ยี่สิบ นัด โดยเจ้าตัวมาร่วมฝึกซ้อมกับเบรนท์ฟอร์ดบีมาได้ สอง เดือนแล้ว ก่อนได้เซ็นสัญญายืมตัว โดยเขาได้กล่าวว่า ผมรู้สึกภูมิใจและมีความสุขมากๆ ที่ได้มาอยู่ที่นี่ ตอนแรกผมมาที่นี่เพื่อรักษาระดับความฟิต ระหว่างปิดซีซั่นที่สหรัฐ จากนั้นก็ได้สัญญายืมตัว ผมไม่เคยรู้สึกตื่นเต้นแบบนี้มาก่อนเลย ผมตื่นเต้นจริงๆ มาดูกันว่าผมสามารถทำอะไรได้บ้าง สะเทือนถึงทัพช้างศึก จูดเบลแยกทางเชลซี กลายเป็นข่าวใหญ่สะเทือนถึงทัพช้างศึกกันเลยทีเดียว เมื่อล่าสุดจูซุนซับเบล กองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษ ตัดสินใจแยกทางกับเชลซี ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หลังจากเจ้าตัวหมดสัญญากับทีม และตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับทีม โดยตอนนี้เขากำลังพิจารณากับข้อเสนอใหม่ที่ถูกยื่นเข้ามา โดยมีรายงานมาว่าเขาได้รับข้อเสนอมาจากสี่ทีมสโมสรในพรีเมียร์ลีก บุนเดสลีกาเยอรมัน เนเธอร์แลนด์ และเบลเยียม ที่ยื่นข้อเสนอเพื่อที่จะคว้าตัวกองหน้าลูกครึ่งไทยรายนี้ไปร่วมทัพ ซึ่งจูซุนซับเบลกำลังเจอกับความท้าทายครั้งใหญ่ หากเขาตัดสินใจที่จะไปเล่นในลีกต่างแดนแล้ว แนวความเป็นไปได้ที่เขาจะติดทีมชาติอังกฤษอีกครั้ง ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยากขึ้น และนั่นอาจทำให้แฟนบอลไทยได้เห็นจูซุนซับเบลมายืนล่าตาข่ายให้กับทีมชาติไทย หากเขาไม่มีชื่อติดทีมชาติอังกฤษ ยักษ์ไทยลีกจ่อคว้าห้องเครื่องเกาหลีใต้ โกซุนกี ห้องเครื่องเกาหลีใต้คัมแบ็ก โกซุนกี จะได้ทีมใหม่ลุ้นแชมป์หลังแยกทางการท่าเรือ เอฟ ซี โดยล่าสุดได้มีรายงานว่า โกซุนกีโผล่ซ้อมกับทัพฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี ทีมยักษ์ใหญ่ไทยลีกจ่อเซ็นสัญญาลุยเลกสอง แต่ยังรอเช็คสภาพร่างกาย เสริมแกร่งแดนกลาง เพื่อไล่ล่าแชมป์ต่อกรกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ส่วนจะเข้ามาในฐานะโควต้าเอเชีย หรือต่างชาติได้ทั้งนั้นอาจสลับโควต้ากับยูบองซูเพื่อนร่วมชาติเกาหลีใต้ เลอันโด อัสซัมเซาแข้งดังบราซิลอีกหนึ่งตำนานไทยลีกโพสต์โดนห้ามเข้าไทยเพราะสาเหตุนี้ เลอันโด อัสซัมเซาแข้งชาวบราซิเลียน อีกหนึ่งตำนานไทยลีกดาวยิงสูงสุดตลอดกาลอันดับห้าโพสต์โดนห้ามเข้าไทยเผยสาเหตุสโมสรดังไม่ยื่นขอวีซ่า อาซาเลอันโด อัสซัมเซา กองหน้าชาวบราซิลได้โพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่าการอัปเดตสถานะฉันเหลือเวลาอีกสามเดือนในการรับโทษเนื่องจากข้อผิดพลาดของสโมสรเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดที่ไม่ได้ยื่นขอวีซ่าทำงานจากข้อผิดพลาดนี้ฉันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากรอ ทั้งนี้สำหรับอาซาเป็นอีกหนึ่งนักเตะชาวบราซิลที่โลดแล่นในไทยลีกมานานนับสิบปีเคยค้าแข่งกับสโมสรดังหลายสโมสรในไทยลีกอาทิเชียงรายยูไนเต็ดชลบุรี เอฟ ซี เมืองทองยูไนเต็ด นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี และสุพรรณบุรี เอฟ ซี โดยสโมสรสุดท้ายที่เจ้าตัวลงเล่นในไทยลีกคือเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดซึ่งมีปัญหาจบลงไม่สวยต้องยกเลิกสัญญาเนื่องจากโดนค้างค่าเหนื่อยนอกจากนี้เจ้าตัวยังถูกจารึกชื่อเป็นดาวยิงสูงสุดตลอดกาลไทยลีกอันดับห้าโดยการยิงไปถึงหนึ่งร้อยสิบหกประตู ปาร์คฮังซอเปิดใจหมดเปลือก ทำไมเวียดนามเอาชนะอินโดนีเซียไม่ได้ ชนะไม่ได้ แต่เวียดนามก็ยังแข็งแกร่งกว่า ศึกดาร์บี้แมตช์ปะทะกันระหว่างสองกุนซือเกาหลีใต้ ทีมชาติเวียดนาม นำทัพด้วยปาร์คฮังซอ พบกับอินโดนีเซียของชินแตยัง โดยที่เกมจบด้วยการเสมอกันไป ศูนย์ต่อศูนย์ ในเกมดังกล่าว เวียดนามมีเปอร์เซ็นต์การครองบอลได้มากกว่าก็จริง แต่อินโดนีเซียหาโอกาสเข้าจบสกอร์ได้มากกว่า โดยหลังเกม ปาร์คฮังซอ เปิดใจยอมรับอินโดนีเซียแข็งแกร่งขึ้นมาก แต่สุดท้ายแล้ว เวียดนามก็ยังแข็งแกร่งกว่าอยู่ดี ในการเผชิญหน้าครั้งนี้ อินโดนีเซียมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกมากมาย อย่างไรก็ตาม โค้ชปาร์คไม่คิดว่าคู่ต่อสู้จะแข็งแกร่งกว่า โดยเขาได้กล่าวว่า อินโดนีเซียเป็นทีมที่แข็งแกร่ง แต่เวียดนามก็แข็งแกร่งกว่า ภายใต้โค้ชชิน พวกเขาแปลงสัญชาติได้มาก ในช่วงสองปีที่ผ่านมา ความสามารถของนักเตะก็พัฒนาขึ้นเช่นกัน แต่ล่าสุดเราชนะพวกเขา สี่ต่อศูนย์ ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก เสมอ ศูนย์ต่อศูนย์ ใน เอ เอฟ เอฟ คัพ และหลังจากนั้นชนะ สามต่อศูนย์ ใน สี่ เกม ดังนั้นอินโดนีเซียแข็งแกร่ง แต่เวียดนามแข็งแกร่งกว่า ทั้งนี้ปักฮังซอจะนำเวียดนามลงสนามเลขสอง เปิดบ้านรับการมาเยือนของอินโดนีเซียของชินแตยังอีกครั้ง ในวันที่ เก้า มกราคม ที่สนามมีดินสเตเดียม